ทำนายดวง สิบสอง นักษัตรรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตา สำหรับคนที่เกิดปีชวด สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคลิปทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้คือเดือนตุลาคม เป็นเดือนสุดท้ายของหน้าฝน และก็เตรียมที่จะเข้าสู่หน้าหนาว ถ้าดูเป็นเดือนไทยก็คือเดือนสิบเอ็ดครับ เป็นช่วงท้ายฤดูฝน ฝนอาจจะตกหนักทิ้งท้ายนะครับ ต่อไปก็จะได้เห็นท้องฟ้าที่สดใส อากาศดี เหมาะแก่การเดินทางท่องเที่ยว ถ้าเปรียบกับดวงชะตาของคนเรา เมื่อเมฆฝนคลายลง เหมือนกับมรสุมชีวิต เริ่มคลี่คลาย จางหายไป ได้เริ่มชีวิตใหม่ที่สดใส มีพลัง มีความสุข เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางแห่งชีวิตอีกครั้งครับ เดือนตุลาคมนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนดวงที่สำคัญ มันจะเป็นไปเหมือนการเปลี่ยนฤดูกาล จากมรสุมชีวิต เปลี่ยนเป็นสิ่งดีๆ ที่เข้ามาแทนที่ เกิดการเดินทางเคลื่อนที่ไปมากันคึกคัก มีชีวิตชีวา มีความหวัง มีหนทางออก พบทางสว่างให้กับตนเองในที่สุดครับ เดือนนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากดวงตกต่ำกลับมารุ่งพุ่งขึ้นอีกครั้ง ในสามเดือนที่เหลือของปี หกแปด นี้ครับ จะเป็นช่วงแห่งความเจริญก้าวหน้าในหลายๆด้าน เกิดการพลิกฟื้นในดวงชะตา ทั้งทางด้านการเงิน การงาน โชคลาภ ความสำเร็จ กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้แล้วครับ เราไปดูรายละเอียดกันว่า ดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร มีเรื่องดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีสิ่งใดที่ต้องระวัง ไปดูดวงกันเลยครับ ดวงชะตาในเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีมากทีเดียวครับ ให้เตรียมตัวไว้ เพราะคุณกำลังจะได้สิ่งดีๆ แบบเกินความคาดหมาย โดยเฉพาะเรื่องการเงินกับด้านการงานครับ ที่กำลังจะมีข่าวดี ที่จะทำให้คุณชื่นใจ หายเหนื่อย หากก่อนหน้านี้ชีวิตมันตกต่ำ มันย่ำแย่ มีแต่ปัญหา เจอแต่เรื่องร้ายๆมาตลอด ก็ต้องบอกเลยว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ จะไม่เจอเรื่องเหล่านี้อีก เพราะดวงได้มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ที่จะส่งผลให้ดวงพลิกฟื้น พ้นเคราะห์จากสิ่งเลวร้ายต่างๆ กลับมาดวงดีขึ้น เกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความหวัง มีพลัง ที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกครั้งครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนเมฆหมอกที่จางหาย กลับให้เห็นท้องฟ้าที่สดใส ปัญหาต่างๆ เริ่มคลี่คลายลง มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ตลอด สาม เดือนที่เหลือของปี ดวงจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง โชคเข้าข้าง บุญเก่าเข้ามาช่วยอีกแรง ให้คุณสำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน กิจการงานต่างๆ มันจะเริ่มดีวันดีคืน ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี หกแปด นี้เลยทีเดียวครับ และในเดือนตุลาคมก็จะเป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสได้หมุนเงินเยอะขึ้นครับและจะมากกว่าปกติโดยเฉพาะเงินก้อนจะได้หมุนใช้จ่ายกันหลายหนครับ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับรายจ่ายในบ้านครับในครอบครัวก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆครับเพราะถึงแม้จะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นก็จริงแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับเพราะยังมีรายจ่ายรออยู่ ในช่วงปลายปีหลายคนก็จะได้เงินก้อนอีกรอบครับ อย่างคนทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้โบนัสก้อนใหญ่รับทรัพย์กันสมใจครับ ส่วนคนทำมาค้าขายประกอบธุรกิจการค้าการขายจะเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ ส่งผลให้คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ มีลูกค้าแน่นร้านทั้งลูกค้าเก่าที่หายหน้าไปนานและก็ลูกค้าใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามาก็เรียกว่าเป็นช่วงกอบโกยกำไรส่งท้ายปีเลยครับ ก็รับรองว่าปีนี้คุณจะรวยปังยิ่งกว่าเดิมครับ ทางด้านอุปสรรคในชีวิตก็เริ่มจะหมดไปครับ ทุกอย่างจะเบาบางลงเป็นระยะที่คุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นพอมองเห็นความหวังเห็นสิ่งดีๆที่เข้ามามีโอกาสใหม่ๆช่องทางดีๆแถมก็ยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยอีกนะครับ ชะตาชีวิตราบรื่นขึ้นมากทีเดียวครับ ส่วนทางด้านโชคลาภประเภทลาภลอยเสี่ยงโชคหรือว่าถูกหวยถูกรางวัลเดือนนี้อาจจะผิดหวังหน่อยนะครับเพราะดวงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับอาจจะได้ไม่คุ้มเสียหรือว่าเกิดเป็นทุกขลาภได้เงินมาแต่ก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่างที่ต้องสูญเสียไป มันดูไม่ค่อยจะคุ้มกันเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ก็เก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าครับไปปลายปีดวงจะกลับมาใหม่ครับ ถึงเวลานั้นก็ค่อยว่ากัน เพราะด้านโชคลาภระยะนี้มันจะหนักไปทางการได้มาที่เป็นสิ่งของเป็นสินทรัพย์มากกว่าน้ำหนักมันไปทางนั้นครับ ด้านเสี่ยงโชคจึงไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรครับ กลับมาดูที่ดวงการงานในเดือนนี้กันบ้างครับ ซึ่งด้านการงานช่วงนี้คุณอาจจะได้รับมอบหมายโครงการใหม่ๆที่สำคัญกับคุณมากๆเป็นความไว้วางใจจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ไว้ใจให้คุณรับผิดชอบงานนี้ ซึ่งถ้าคุณทำผลงานออกมาดีก็รับรองว่าอนาคตสดใสอย่างแน่นอนครับ ถ้าจะหวังด้านการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสแน่นอนครับ และภาพรวมดวงการงานระยะนี้คุณก็มักจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับทางผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ่อยครั้ง อย่างหัวหน้าเจ้านายผู้บริหารระดับสูงอาจจะมีการประชุมเรื่องงานกันอยู่บ่อยขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ทำในเร็วๆนี้ครับ และอนาคตอันใกล้ก็เรียกว่างานล้นมือมีงานรอต่อคิวอีกเพียบครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานทำ และก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีคนช่วยนะครับเพราะจะมีคนมากมายมาคอยช่วย support การทำงานของคุณให้สำเร็จเสร็จสิ้นตามระยะเวลาที่กำหนดได้ ไม่ต้องรับผิดชอบงานตามลำพังครับ ระยะนี้คุณมักจะได้รับงานโครงการระยะยาวครับ ที่มีความซับซ้อนและใช้เวลานานกว่าจะแล้วเสร็จ คุณก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถสูง จึงจะทำงานนี้ได้สำเร็จครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะคุณมีทักษะความรู้ที่ดีอยู่แล้ว คงไม่ยากเกินความสามารถครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำการค้าหรืองานบริการ คุณอาจจะได้หุ้นส่วนมาเพิ่ม หรือได้คู่ค้าใหม่ๆ รวมถึงการค้าต่างๆ ก็จะเริ่มกลับมาคึกคัก ลูกค้าแน่นร้าน มีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ไปจนถึงช่วงส่งท้ายปีเลยทีเดียวครับ แต่ก็ต้องวางแผนบริหารจัดการงานให้ดีนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา ฝากเตือนเรื่องการเดินทางระยะนี้ไว้หน่อยครับ ถ้ายังไม่จำเป็นก็ควรงดเดินทางไกลๆครับ ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ให้ระวังเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน การเดินทางมักไม่ค่อยราบรื่น มีปัญหา มีอุปสรรคเยอะ ซึ่งถ้าประมาทก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ โดยเฉพาะทางด้านทิศเหนือครับ ควรระวัง เป็นไปได้ก็อย่าไปทางทิศนี้ครับ จะมีภัยอันตราย อยู่กับบ้านจะปลอดภัยกว่าครับ ระยะนี้ดวงการเดินทางไม่ค่อยดีครับ อาจจะมีเคราะห์ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ครับ ซึ่งถ้าจะปลอดภัยหายห่วง ก็คือช่วงเดือนธันวาคมนั่นแหละครับ จึงจะเริ่มออกเดินทางไกลๆได้ ไม่มีปัญหา ถ้าคนที่ทำงานอยู่กับบ้าน ไม่ต้องเดินทางไปไหน ก็จะปลอดภัยกว่า แถมยังจะมีโชคอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าเดินทางระยะใกล้ๆ จากบ้านมาทำงาน ไม่ได้ข้ามจังหวัด ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ สรุปภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม ดวงส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เรียกว่าดวงดีมากกว่าร้าย ด้านการเงินก็มั่นคง มีเข้ามาหมุนใช้จ่ายคล่องตัวตลอดทั้งเดือน รายได้เพิ่มขึ้นมาจากหลายแหล่งที่มา โดยเฉพาะจากรายได้หลักครับ ส่วนการทำงานก็อยู่ในจุดที่ดวงกำลังจะก้าวหน้า เติบโตไปอีกขั้น จะมีงานใหญ่รอคุณอยู่ ให้ได้พิสูจน์ฝีมือ ซึ่งถ้าทำสำเร็จ อนาคตไปต่อได้อีกไกลครับ รวมถึงเรื่องการเลื่อนขั้น เรื่องตำแหน่ง ด้านนี้ก็จะมีข่าวดีเช่นกันครับ เตรียมตัวรอกันได้เลยครับ รับรองว่าสมหวังดังใจกันทั่วหน้าครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ